ไม่เอาไก่จีดิเอาไก่
วัดเชี่ยแล้ว
ไอ้มันจากไรนี่มันเอาเดี๋ยวว่างเลยเนอะ
วัดเชี่ยแล้ว
มันใหญ่มันมึงอย่าตัดมัน
นั่นไปไหนไปไหน นั่นไม่ได้เลยไม่ได้ก็
ไม่ไม่ใช่เล่นไม่กองเล่นไม่กองนี้
เราให้รถกันก็
ไม่ใช่กองเล่น
ต่ำเนย ต่ำเนย
นกนกนกตกใจโดโด
เดี๋ยวบ้างกันเนาะเรียกว่าน้องกันเนาะต่ำเนย
โอ้เป็นเพื่อน
เว่เว่
โดนกก็ไม่หนีกันก็วัดเรียงอะไรวะ
ก็ไปรอกันดู
ก็วัดเรียงอะไรวะ ก็จุนเลยโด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 
ดู
ก็จุนแล้วก็จุนแล้ว เรียงอะไรวัดเรียงกันป่ามาจากไหน
ต่ำรอ
นี่พวกมันน่ายาวอีกแต่ในพวกจุกกัน ไม่นี่แต่ว่านี่พวกจุกคนนี้
เดี๋ยวน้องก็ดังวู้วู้กันวันนี้ละ เดี๋ยวน้องก็วู้วู้กัน
เอ้ยอะไรจะปะ ไอ้ร้อยเดี๋ยวต่ำเนยเนาะต่ำเนยว่าน้องนะ